สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก่อนชมคลิปฝาก กดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้นะครับ ก็พาทุกท่านมาพบกับ นะครับ LS 125R นะครับติด ถามหากันมาเยอะเลยนะครับ วันนี้ก็มารีวิวให้ทุกท่านนะครับ ได้รับชมกันนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถปั้นทั้งคันนะครับ LS คันนี้นะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องนี่ต้องบอกว่า ปูดปาร์ตเลยทีเดียวนะครับ เมื่อคืนไปลองมาแล้วนะครับ บิดติดมือมากนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า ปั้นมาทั้งคันนะครับ เป็นรถปั้นมาทั้งคันนะครับ สภาพ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ เดี๋ยวดูจากมุมนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็น ตามเลข เครื่องหรือว่าเลขแผงคอนะครับ จะเป็นตัว 125 นะครับ เป็นตัว R นะครับ เป็นตัว R นะครับ ก็มีอุปกรณ์แต่งก็พอสมควรนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นล้อหลังเนี่ยนะครับ ก็ใช้เป็นขอบทองนะครับ ท่อนี่เป็นท่อเดิมนะครับ ท่อเดิมนะครับ ชุดท้ายนะครับ ก็เก็บสีมาค่อนข้างได้สวยงามนะครับ ทางหน้านะครับ ต้องบอกว่าชุดสีทั้งคันนี่ก็ ประมาณสักประมาณผมว่าให้สักประมาณ 90-95% ได้นะครับ ชุดสีนะครับเนี่ยครับตามที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับนะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับ เป็นยังไง เนี่ยนะครับสำหรับมุมนี้ ดูกันแบบตรงๆก่อนนะครับ ก็นี่แหละครับ LS หากันเยอะมากนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่หากันเยอะทีเดียวนะครับ LS 125 นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัว R นะครับ LS 125R สีแดงม่วงนะครับ ต้องบอกว่าสภาพโดยรวมพร้อมใช้งานเลยนะครับไม่ผมว่าถ้าอยากจะสวยก็อาจจะต้องเอาไปเก็บงานอีกเล็กๆน้อยๆนะครับนะ ก็ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ สภาพนะครับ LS ขี่สนุกมากนะครับ ขี่สนุกมาก บิดติดมือมาก นะครับ ความร้อนปกติหมดเลยนะครับ เครื่องยนต์ปกตินะครับ สตาร์ทติดปกติ ระบบไฟก็ปกตินะครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับ ปกติหมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านเห็น เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ รับชมกัน แล้วก็ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 088-612-4002 นะครับนะก็ ถามหากันมาเยอะเลยพี่เมื่อไหร่จะ LS มาให้ดูหน่อยวันนี้จัดให้เลยนะครับ เห็นสภาพสวยๆแบบนี้ก็เอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อนนะครับ ดูใกล้ๆฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็จานก็เป็นจานเดิมนะครับจานเดิมนะครับ ล้อทองของบันไซนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อน้ำมีเนียมนะครับเดี๋ยวให้ดู ด้านไหนเป็นหม้อน้ำมีเนียมนะครับใบใหญ่เลย เนี่ยนะครับ โช้คอัพใช้งานได้ปกตินะครับซีลโช้คไม่มีแตกนะครับ นะครับหม้อน้ำมีเนียมนะครับ ไฟหน้านะครับแบบนี้นะครับตาเพชรนะครับ ไฟหน้านะครับหม้อน้ำมีเนียมอย่างที่แจ้งไป นะครับยางยังนี่เลยครับยางนะครับสภาพยางนะ ขนยังยาวอยู่เลยนะครับ <laughs> ยางใหม่เดี๋ยวไปดูยางหลังกันนะครับ อันนี้ก็คือข้างหน้านะครับสภาพโดยรวมด้านหน้า สักครู่นะครับ เดี๋ยวเดินดูรอบๆนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะครับ สำหรับยางหลังนะครับเพิ่งเปลี่ยนมานะครับนี่ เห็นขนไหมครับ นี่นะครับยางหลังเพิ่งเปลี่ยนมานะครับยางหลัง ให้ดูตรงนี้นี่นะครับ โอเค ก็ ถือว่าโดยรวมสภาพพร้อมใช้งานจริงๆนะครับมาพร้อมกับตัวเกียร์โยงนะครับ นี่ โช้ค YSS ไม่ใช่ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โช้ค DKD นะครับโช้คก็โช้คใหม่นะครับ เป็นโช้คอัพใหม่ มีตัวไหนอีก นี่สำหรับตัวฝาเครื่องก็สภาพยังกิ้งอยู่นะครับ ตัวโครงทำชุดสีใหม่นะครับตัวโครงนะครับ แต่ว่าทำมาไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอดูได้ครับพอดูได้ นะครับอันนี้ถังน้ำมันนะครับ ชุดสีทำมาได้ค่อนข้างเงานะครับ ต้องบอกว่า ทำมาได้ค่อนข้างเงา นี่นะครับอันนี้ก็ แผงนะครับ ตัวไม้ตัววัดรอบใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้วัดรอบใช้ไม่ได้ ไม่ได้เดินสายไว้เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเอาเข้าร้านดูนะครับว่า แพงไหมถ้าไม่แพงเดี๋ยวผมจะใส่ให้เลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับฝั่งนี้ก็เป็นเกียร์โยงนะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับ ชุดสีนี่เงาจริงๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะความเงาคือทำสีมาดีมากนะครับต้องบอกว่าทำสีมาเงามาก เนี่ยนะครับ 125R นะครับ ชุดสีเงาจริงเนี่ยนะครับผมซูมให้ดูเลยนะครับ ก็ ต้องบอกว่าสภาพ อย่างที่แจ้งไปนะครับสภาพพร้อมใช้งานจริงๆนะครับสำหรับ LS คันนี้นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ขี่สนุกมากนะครับขี่มันมากนะครับถ้าไม่คิดอะไรนะครับก็อย่างที่บอกว่า จริงๆแล้วมันก็ขายตามสภาพนะครับสภาพปั้นมานะครับเก็บงานมานะครับพอใช้ได้นะครับถ้าอยากสวยอยากแรงก็ต้องเอาไป ทำอีกรอบนึงนะครับเอาไปเก็บงานอีกรอบนึงนะครับนี่ นะครับอันนี้ก็คือสภาพโดยรวมนะครับสำหรับ LS 125 ทีนี้เดี๋ยวมาดูตำหนิกันนะครับว่ามันมีตำหนิอะไรบ้างนะครับจะได้แบบ เป็นข้อมูลในการตัดสินใจซื้อนะครับก็ในส่วนของตำหนินะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกัน สำหรับตัวก้านเบรก โทษทีก้านคลัตช์ตัวนี้นะครับมันหักเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนให้เลยนะครับ ก้านคลัตช์มันหักนะครับแล้วก็ชุดสีมีแตกตรงนี้นะครับมีแตกบิ่นตรงนี้นะครับแต่ว่ายังอยู่ครบนะครับนี่มีแตกบิ่นตรงนี้เดี๋ยวผมนี่ โฟกัสให้ดูมีแตกเนี่ยนะครับมีแตกบิ่นตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีตรงไหนอีกล่ะ ก็มีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้นะครับอันนี้ในส่วนของตำหนิของพวกชุดสี นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับมี ตุ้มปลายแฮนด์นี่ คิดว่าคงไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่ามันมีหรือว่าไม่มีก็ได้นะครับตุ้มปลายแฮนด์ นะครับตัวที่ มีตำหนิก็อย่างที่แจ้งไปนะครับนะฮะก็ ตัวก้านตัวนี้หักนะครับก้านตัวนี้หักเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะเข้าไปเปลี่ยนที่ร้านให้นะครับ แล้วก็สายวัดรอบเดี๋ยวขอไปเช็คก่อนนะครับถ้าราคาไม่สูงมาก ผมจัดเปลี่ยนให้เลยนะครับ จะได้เอาไปขี่ได้ เลยนะครับจะได้ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะ นะครับสำหรับ LS 125 คันนี้นะครับก็ ท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามา 088-612-4002 นะครับผมตั้งราคาไว้ที่ 25,000 ถ้วนๆนะครับ 25,000 ถ้วนๆนะครับ LS 125 คันนี้นะครับเอกสารนะครับเอกสารมีเล่มเขียวนะครับสำเนาบัตรนะครับแล้วก็ชุดโอนนะครับต้องบอกว่าคันนี้ภาษีขาดเกินนะครับก็เอาเอกสารนะครับไปขอต่อทะเบียนใหม่นะครับ นะก็ท่านใดสนใจนะครับก็ อย่าลืมโทรเข้ามานะครับ 0886124002 นะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคันนี้มันเป็นรถไม่ใช่สภาพเดิมแล้วกันนะครับก็เป็นรถปั้นนะครับ รถปั้นใหม่ทั้งคันนะครับแต่ว่าถือว่า ถ้าดูโดยรวมแล้วถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับอยากจะไปเก็บงานตรงไหนเพิ่มนะครับก็ เอาไปได้เลยนะครับนะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดู เดี๋ยวนะเบาะนะน้อยนะครับน้อย เห็นไหม โอเค ไฟนะครับเดี๋ยวให้ดูไฟโอเคนะครับสวิตช์ไฟขึ้นนะครับ นี่นะครับไฟขึ้นครับ เครื่องเงียบมากนะครับ ให้ฟัง เครื่องเงียบจริงๆต้องบอกว่าเครื่องเงียบจริงๆเงียบมาก ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวนะครับ ไฟหน้านะครับไฟหน้า ไฟหน้าทั้งสองดวงนะครับ แต่นะครับ โอเค จะรบกวนชาวบ้าน โอเคอันนี้ก็ รอบเดินเบาให้ดูนะครับ เป็นยังไงนะครับก็นี่แหละครับสภาพโดยรวมของ LS 125R นะครับ ต้องบอกว่าเป็น LS 125R นะครับนะโอเค ก็ สภาพต้องบอกว่าสภาพพร้อมใช้งานแล้วกันนะครับนะสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 088-612-4002 นะครับอาทิตย์นะครับรถอยู่แถวเลียบคลองทวีวัฒนานะครับเขตบางแคนะครับกรุงเทพนะครับ รถอยู่แถวกรุงเทพนะครับ 25,000 นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เอกสารมีครบนะครับเดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆนะครับแอดไลน์มาก็ได้นะครับ 088-612-4002 นะครับแอดไลน์นะครับ นี่ นะครับ แอดไลน์เบอร์ที่ผมให้ไปก็ได้นะครับ 088-612-4002 นะครับนะ ก็ท่านใดอยากได้ LS สวยๆนะครับเอาไปไว้ขี่เล่นนะครับเท่ๆนะครับก็ อย่าลืมนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอาทิตย์นะครับ รถอยู่แถวเลียบคลองทวีวัฒนานะครับเขตบางแคนะครับ นะฮะ โอเค ก็สำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับหรือว่าอยากจะสอบถามนะครับก็อย่างที่บอกว่าแอดไลน์มาก็ได้หรือว่าโทรเข้ามาก็ได้นะครับ อีกทีนึงนะครับ 0886124002 เดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้นะครับ ผมให้เบอร์ไว้ใต้วิดีโอนะครับนะ ต้องบอกว่าก็สภาพโดยรวมก็ อย่างที่แจ้งไปนะครับก็พร้อมใช้งานจริงๆนะครับพร้อมใช้งานนะทั้งเครื่องทั้งล้อทั้งยางทั้งระบบไฟทั้งโช้คนะครับต่างๆนะครับก็พร้อมใช้งานจริงๆนะครับ นะท่านใดสนใจอยากจะเอาไปขี่เท่ๆหล่อๆนะครับมาได้เลยนะครับสำหรับ LS คันนี้นะครับตำหนิก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ นะฮะก็มีตามที่แจ้งไปเลยนะครับสำหรับตำหนิ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเก็บงานสีมาได้ค่อนข้างสวยนะครับผมให้สักประมาณ 90-95% แล้วกันนะครับโดยรวมนี่ ผมว่าให้สักประมาณ 90% นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ นะทั้งเรื่องการขี่นะครับระบบไฟ นะอุปกรณ์ที่ เปลี่ยนมานะครับรวมถึงหม้อน้ำมีเนียมนะครับอย่างที่แจ้งไปเป็นหม้อน้ำมีเนียมนะครับ โซ่สเตอร์ก็ยังสวยอยู่เนี่ยนะครับ นี่นะครับโซ่สเตอร์ก็ยังสวยอยู่ท่อเป็นท่อเดิมแต่ว่าเป็นท่อผ่านะครับ เสียงนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับแวดดีมาก นะครับ โอเค อ่ะ ก็นี่แหละครับโดยรวมนะครับของ LS 125 คันนี้นะเอาให้จุใจไปเลยนะครับ ถามหากันเยอะนะครับ LS นี่ LS นี่ถามหากันเยอะมากนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับ ไปเอามานะครับให้ทุกท่านได้ รับชมกันนะครับ ลืมปิดสวิตช์เดี๋ยวแบตหมด นะครับนี่ นะครับสวยจริงๆนะครับสภาพสวยจริงๆนะก็ ให้ดูกันอย่างจุใจไปเลยนะครับ เวลาซื้อนะครับดีกว่าดูรูปนะครับได้ฟังเสียงได้ลองได้ สตาร์ทดูดีกว่าดูรูปเฉยๆนะครับจะได้เห็นทุกมุมมองนะครับสำหรับตัวรถนะครับรวมถึง สีสันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ สวยจริงๆสวยจริงๆนะครับต้องบอกว่าสวยจริงๆจบ อ่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็การเป็นกำลังใจนะครับ ก็จะพยายามหารถนะครับที่ต้องบอกว่าตอนนี้อาจจะมีเดิมบ้างแต่งบ้างนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วรถ ทุกวันนี้ต้องบอกว่า2จังหวะนี้ค่อนข้างเดิมๆนี้ก็ค่อนข้างหายากลงเรื่อยๆนะครับนะก็ ถ้าตัวไหนที่มันแต่งแล้วสวยนะครับนะสภาพพร้อมใช้งานผมก็จะเอามารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็ใครสนใจก็จะได้สั่งซื้อเป็นเจ้าของไปนะครับสำหรับNSR Pro Arm นะครับนะหรือว่าพวก NSR ก็ยังหาอยู่นะครับต้องบอกว่าตัวนี้หายากมากๆเลย นะครับหายากมากๆนะครับ ก็จะมี TZR นะครับที่กำลังหาอยู่นะครับแล้วก็ N ตาหวานนะครับ N150RRW นะครับก็ยังหาอยู่นะครับหายากจริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครได้ไปเป็นเจ้าของแล้วนี่ต้องถือว่าโชคดีมากๆเลยเพราะว่าตอนนี้หาไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลยหายากจริงๆนะครับแต่ก็ยัง พอมีมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะพยายามหามาให้ทุกท่านนะครับได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวต้องอาจจะต้องออกนอกสถานที่บ้างนะครับโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็LS นะครับคันนี้ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 088-612-4002 นะครับอาทิตย์นะครับรถอยู่แถวเลียบคลองทวีวัฒนานะครับเขตบางแคนะครับแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็ หาก ขาดตกบกพร่องประการใดยังไงต้องขออภัยนะครับด้วยนะครับนะฮะมีอะไรที่อยากจะนำเสนอหรือว่าจะเสนอแนะนะครับหรือว่ามีรถแนะนำนะครับแนะนำเข้ามาได้เลยนะครับก็ยินดีที่จะ รับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ เสนอความคิดเห็นเข้ามาได้เลยนะครับโอเคคลิปนี้นะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ